บัดนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบ ที่ข้าพเจ้านางจุฬารัตน์ พิบูลเวชขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเวสุอัตตาคัจฉันคฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนีราชัสสะสุนันตุสักขโมคทังสักเคกเมจโรเปคิริสิขะรตเตจันตริเกวิมาเนติเประเทจะคาเมตารุวนะคะเหหะเนเคหะวัตุมหิเขเตภูมาจยันตุเทวาชระธารวิสเมยักขะ คันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาระวะจะนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโรอายัมพทันตาธรรมสวนกาโรอายัมพทันตาธรรมสวนกาโรอายัมพทันตา สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ สามบทกราบพระรัตนตรัยอรังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังปิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สี่บทสวดนมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณคมนาปะทะ พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทิติทุติยัม ปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควติแปดธรรมานุสติสวาสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติเก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐ ปุคละปุริสปุคละเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สิบ บทรัตนสูตร ยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเคสัพเพวะภูตาสมนาภวันตุอโทปิสกัจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมตสัพเพเมตังกโรธมานุสิยาปชายเทวะอาจารโตจะหรันติเยภาริงตัสมาหิเนรัคทะอัปปมัตตายังกินจิวัตตังวิตังอิทิอิทะวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจจะ เอนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยะทัชชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนาอีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมา นะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนะสาทัพเหนะนิกามุมิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคยหรัตถามุทานิ พุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยะถินทะขีโลปทวิงสิโตสิตาจตุ พิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตถูปมังสัปปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติ ภุสัปปมัตตานะเตภวังอัฏฐมมานิทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหวัสทัสนะสัมปทายะ ตยสุธัมมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะศีลพตังวาปิยทัตถิกินจิจตุหะปาเยหิจะวิปมุตโตชะจาพิฐานานิอภโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนวาจายุทธ เจตสาวาอภโภโสตัสสะบัติชะทายะอภพตาทิฏฐปัทสวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวานาปะคุมเพยถาภุสิตะเคคิมหา นะมาเสปฐมัสมิง ขิมเหตถูปมังธัมมะวะรังอเทสยินิพพานะคามิงปะระมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังเออเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายะ ติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุธหิฉันทานิพันติ ทีลายถาธรรมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตาริเกตถาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนามัสสะ อมะสุวัติโหตุยยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตาริเค ตถาคตังเทวมนุสปูชิตังธัมมังนามัสสมะสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตัง สังฆังนามัสสมะสุวัติโหตุสิบเอ็ดอาตานาติยปริบทย่อสัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวระมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏตันติอายุวันโนสุขังพลังสิบสองอธิตยะอธิตปริยายสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัทธิงภิกขุสหเสสะเสนะตัตตะโคภควาภิกขุอามันเตสีสัพพังภิกขเวอธิตังกินจะภิกขเวสัพพังอธิตังจักขุภิกขเวอธิตังรูปาอธิตาจักขุวิญญาณังอธิตังจักขุสัมปโสอธิโตยัมปิทังจักขุสัมปสะปัจจยะอุปจติเวทยิตังสุขังวะทุกขังวะอทุกขังมาสุขังวะตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสกินา โมหกินาอธิตังชาติยชรามาราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขทุ เคหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิโสตังอธิตังสัทธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยะอุปจติเวทยิตังสุขังวะทุกขังวะอทุกขังมาสุขังวะตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอธิตังชาติยชรามาราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิ คานังอธิตังคันธาอธิตาคานังวิญญาณังอธิตังคานาสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังคานาสัมผัสสะปัจจยะอุปจติเวทยิตังสุขังวะทุกขังวะอทุกขังมาสุขังวะ ตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอธิตังชาติยชรามาราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโหมานาเสหิ อุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิชีวาอธิตาอาราสาอธิตาชีวาวิญญาณังอธิตังชีวาสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังชีวาสัมผัสสะปัจจยะอุปจติเวทยิตังสุขังวะทุกขังวะอทุกขังมาสุขังวะ ตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอธิตังชาติยชรามาราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมานะเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิ กายโยอธิโตโผฏ ปะอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยอุปจติเวทายตังสุขังวะทุกขังวะอทุกขังมาสุขังวะตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตัง อาทิตตังราคะกินะโทสกินะโมหกินะอาทิตตังชาติยชรามาระเนนะโสเคหิเปริเทเวหิทุเกหิโทมานะเสหิอุปายเสหิอาทิตันติวัฏามิมโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิตังมโนสัมผัสสะปัจจยอุปจติเวทายตังสุขังวะทุกขังวะอทุกขังมาสุขังวะตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตัง อาทิตตังราคะกินะโทสกินะโมหกินะอาทิตตังชาติยชรามาระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมานะเสหิอุปายเสหิอาทิตันติวัฏามิ เอวังปัสสิงปัสสังภิกขเวสุตวะอริยะสาวโกจักขุสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยะอุปจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังมาสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ โลตัสมิงปินิพินทติสเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยะอุปจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังมาสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ คานาสมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติคานาวิญญาเนปินิพินทติคานาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังคานาสัมผัสสะปัจจยะอุปจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติชีวหายปีนิพินทติและเสสุปีนิพินทติชีววิญญาเนปินิพินทติชีวสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังชีวสัมผัสสะปัจจยะอุปจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ กายสมิงปีนิพินทติปตเพสุปีนิพินทติกายวิญญาเนปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยะอุปจติเวทายตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขังมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติมานัสมิงปีนิพินทติธเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาเนปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยะอุปจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทตินิพิทังวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพมจริยังกตังกะ ระนียังนาปรังอิ หัตตายาติปชานาติติอิตมะโวจะภควาอัตตมานาเตภิกขุภควโตภาสิตังอิ นันทุงอิมัสมินจัปปนะเวยากรณัสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ สิบสาม บทอนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาปาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทายเยตตะโกภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอมันมาเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสนยิทังรูปังอภาทายสังวัตเตยาราเพทะจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติยสมาจโกภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภาทายสังวัตตินาจาราปติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสะนายิทังเวทนาอาภาทายสังวัตเตยาราเพตจะเวทนา ยะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติยสมาจักโขภิกขเวเวทนาอนัตตตัสมาเวทนาอาภาทยสังวัตตินาจารปติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติสัญญาอนัตตสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสานายิทังสัญญาอาภาทยสังวัตยาราเพตจะสัญญา อายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติยสมาจักโขภิกขเวสัญญาอนัตตตัสมาสัญญาอาภาทยสังวัตตินาจาราปติสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติสังขาราอนัตตสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสังสุนายทังสังขาราอาภาทายสังวัตเตยุงระเพตจาสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอาเหสุติยสมาจักโขภิกขเวสังขาราอนัตตตัสมาสังขาราอาภาทายสังวัตตันตินาจาราปติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอาเหสุติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอาภาวิสนายิทังวิญญาณังอาภาทายสังวัตยาราเพตจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติยสมาจักโขภิกขเววิญญาณัง อนัตตาตัสมาวิญญาณังอาภาทายสังวัตตินาจาราปติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติตังกินมัญญาตภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตังกินมัญญาตภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขัง วาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตังกินมัญญาตภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิ เอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตังกินมัญญาตภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทังทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตังกินมัญญาถะ ภิกขเววิญญาณังนิจจานังวาอนิจจาวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปรินามะธัมมังกัลลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตัสมาหิ ตัสมาติหะ ภิกขเวยังกินจิรูปังอติตานาคาปัจจุปันนังกัจฉตังวาปหิทวะโอลาลิกังวาสุขุมังวะหินังวาปณิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมามาเนโสหามาสามีนาเมโสอัตตาติโนอิ อัตตาติเอวาเมตังยถาภูตังสมปัญญายตถปังยากาจิเวทนาอติตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาปหิทวะโอลาลิกังวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพเวทนาเนตังมามาเนโสหามาสามีนาเมโสอัตตาติเอวาเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายตถปัง ยากาจิสัญญาอติตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาปหิทวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพสัญญาเนตังมามาเนโสหามาสามีนาเมโสอัตตาติเอวาเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายตถพัง เกเยเกจิสังขาราติตานาคะ ตปัจจุปันนาอจตาวาพหิตวาโอลาริกังวาสุขุมังวาหินาวาปณิตาวายาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมามาเนโสหามาสมินาเมโสอัตตาติเอวาเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายตถพังยังกินจิวิญญาณังอติตานาคาตปัจจุปันนังอจตาวาปหิตวาโอลาริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวา สัพพังวิญญาณังเนตังมามาเนโสหามัสสมินาเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายตถพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวะอริยสาวโกรูปัสสมิงปินิพินดติเวทนายปินิพินดติสัญญายปินิพินดติสังขาเรสุปินิพินดติวิญญาณนาสมิงปินิพินดตินิพินทังวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงมุตตมีติ ญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพัมมจริยังกตังการณียังนาปารังอิทัตตายาติปชานาติติอิทะมะโวจะปะคะวาอัตตมะนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุงอิมัสมินจะ ปะนาเวยากรณสมิงพัญญามาเนปัญจวัคคียา นังภิกขุนังอนุปาทายะอาสเวหิจิต ตานิวิมุจจิงสูติ